สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ร้าน Risu Cafe&Grill นะคะ จังหวัด Nonthaburi ค่ะ ที่นี่นะคะเป็น cafe แบบ 3 in 1 เลยนะคะ มีทั้งสระน้ำ cafe แล้วก็ Co-working Space ให้ได้นั่งทำงานกันค่ะ บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย สามารถนั่งทำงานกับเพื่อนๆ แล้วก็นั่งทานขนมเบเกอรี่อร่อยๆ ของทางร้านได้เลย นี่ค่ะ เป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีให้เรานะคะได้เลือกสั่งหลากหลายเมนู อันนี้นะคะเป็นเมนูที่เราสั่งมานะคะ เป็นตัวของ Croffle Caramel ค่ะ แล้วก็ Dirty ค่ะ รสชาติเนี่ยนะคะอร่อยมากๆเลย ส่วน Dirty เนี่ยนะคะก็หอมหวานรสชาติเนี่ยไม่ขมเลยนะคะ ใครที่ชอบทาน Dirty เนี่ยเหมาะมากๆเลย ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Bonita Voyage ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปน่ารักน่ารักดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ